แม่งยังไงนี่นะ ตัวล่าสุดคือกัน
อยู่ไส
ว่าเขาเห็นไม่ได้
คุยกัน
แล้วแล้วตอนคำคนไม่
เสียงมาลัยฝากชีวิต
ไม่เห็นยังว่าไงไงไง
เขาเฮ็ดเฮือน
ไปหา ต่อทั่ว
ฮ่า
เขาเฮ็ดเฮือนครัว
เนี่ยคุณว่า
ทั่ว
ผู้เฒ่าเฮ็ดเฮือนครัวเนาะช่วงนี้ <laughs>
มันเปื่อนไม่รู้ว่าเห็ดขั่วยากไปกินยากไปกับถั่วกับบอล
มันไม่ค่อยพูดละ อ๋อมันเป็นเห็นมันขวด
แต่มันพลอยก็มี
เสียงมาลัย ปรึกษาคนน้อง
นี่ก็ค่อยเห็นยา
ปาดออกก็ยังใหญ่อยู่เนาะหรือว่าสิยังเหลือน้อยๆแปดเหลี่ยม ยังเสาใหญ่เสย ได้สองเสาของบ่แปดเหลี่ยม ฮะ
เต้าอยู่ข้างเห็นพ่อมันก็คือแกนที่พ่อ
บ่ตัวนี้หันงามอยู่ดอก คือไม้สะท้อน เนาะไม้เสือกมันนี่ออกเป็นแบบไม้สะท้อน อ้อลมแรง
โอ้หนาวมากเลยของยาก
<laughs> แล้วเมื่อบานแล้วบ่
มือได้แต่ละหมาละมั้ง
หัวฟูขนาดลมแรง
แล้วกูตัดพ่อลูกหลานคือสั่งคือยัง
เฮ็ดหยัง <laughs>
ว่าบาเลย
เขาเห็ดขาดแล้ว
อีอันนี้ได้แท้ๆนี่นี่ได้
ขาดแล้ว
โดยกลุ่มนั้นมันโทษได้กูเบิ่งได้
มันเห็ดจะได้ล่ะ
<laughs> จัดโลด
ถามที่มันเห็ดยังไง
มุดหมุนเขามุนเขาจะมันจำมันก็ขาดแล้วหมุนเขาอีกโดน
เหมียนมามันโหลดร้านคูณเนาะเขาเห็ดเพชรทึบไหม
เออ
บริปาดได้จะเอาไปเฉยเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ดูจุ่มแท้ๆเลยอีนี่ได้
หัวฟูขนาด บ่ปากบ่ติงเพราะว่ามันหนีเผาไปอาบน้ำ
นั่นดิ
มันย้านหาย
บางมือนะตัวกูตีอีมวยจนว่าบัดแล้วว่ามันเฮ็ดอีบ่แม่ก็บ่ยังบ่เชื่อกูก็มันบ่ปากบ่ตี
สวัสดีค่ะ
มันก็เว้าคนบ่ได้เฮ็ดก็เบิดหนึ่ง
ก้อยหลาน เออ
แล้วหม้อมวย
บ่มีแนวเฮ็ด
หม้อมวยอยากได้เงิน
เพิ่งสระผมมา อีมวยก็อีแม่ว่า ไผอยากได้เงินไผเฮ็ดนี่สิจ้างเงินป้อข้อยนี่แหละหมออยากได้เงินแรง <laughs> มันว่าโอ๊ยเด็กน้อยเนาะ
วันนี้
ตาเหลือบเมาะๆใส่เจ้า
มันหลายเที่ยวแล้วมันเห็ดอีก
ลมแรงขนาด แม่นหั้นแหละ
คันว่าซีอิ๊วก็ซีอิ๊วคันว่าซอสพริกก็ก้อยใส่น้ำตาลน้ำปลาตักใส่แล้วก็พริก
มื้อเช้านี้ไปตักข้าวต้มได้หมกตักข้าวต้มแต่ว่าแบบ บ่ได้อันนั้นหั้นนะ ตักใส่ถ้วยน้อยสิใส่ซอสอีกได้หั้นกูบอกว่า ซอสเขาจะเอาไว้ผัดอันนั้นนะ ซอสหอยนางรมเอาไว้ผัดหั้นผัดนี่บ่ต้องใส่ดอกลูก
มันเคยเห็น
กินแต่ข้าวต้มก็ใส่น้ำปลาใส่แหละเออเออ จักมื้อใดแล้วมันสิเฮ็ด
มันเคย มันเคยเห็นกูใส่ไข่ไข่ดาวกินเด้
อืม
เวลาหุงข้าวก็ทอดไข่ดาวแล้วก็เอานี่หยอดใส่
นี่สุดเห็ดต่อไปก็ซาปั๊บโลด
จักไผสิพาไป
มันขาดกับพันไหมบ่บัดนี้
อืม ดึงซ้ายมันออกมาบ่ได้บ่ก็ต้องพันใหม่คือกันเนาะ
ก็จะได้ยินว่าจะเฮ็ดของกูได้สูงอยู่
<laughs> บอกมันแล้วแต่มันบ่ฟัง
เด้มันขี่รถ
หนีแล้วอย่าผู้ใหญ่หายเห็นบ่ ทิพย์เอ้ย ทิพย์ ไปอาบน้ำแม่ว่ะ เออ อาบน้ำเด้อ ตอนนั้นมาก้อยหนองจ้ะนี่
ไปทำแม่เอาไปเลย
มาแพ้อยู่เทิงไปเอารถ
เออพอแต่ พอแต่บ่มาปากนี่มันก็บ่ตื่นดอกลุกไปแล้ว ยังไม่ต่อติดิติดิ หนู อืออิหยังกระกระดอก
กูก็เป็นต่อได้โลกโลกคะแนนติ
แม่ เรื่องแล้วไปข้างในโลก
ขนาดบริษัทครีมหนวดได้หมกเนี่ย มันยังหมอนผมมันแตกแล้วเนาะไปซาน้ำพายเนาะ มันคือน้ำอยู่กรุงเทพนะ แต่ว่าน้ำก๊อกเฮามันคือแบบว่าอันนั้นเนาะมันเป็นฝืดๆมันบ่นะ
ขา
สวัสดีจ้าลมแห้งยังอยู่บะลมแห้งอีหลี มีคนมาเบิ่งเซย <laughs> เฮาบ่ได้ มื้อนี้บ่มีเวียกบ่ได้ไปไสสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นั่งอยู่กลางเรือน มีมีอารมณ์มาไลฟ์สดอีกแล้วนี่ <laughs> บ่ได้ไปไสเลย มีอารมณ์มาไลฟ์สดอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้สิไลฟ์เฮิงๆเลย เนาะ เราบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปไสเลยอยู่แต่บ้าน
มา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  ยินดอนเนี่ย
มาอยู่บ้านจนดำ
แต่พูด
บ่ขาวแล้วหน้าดำ
ปลา
หน้าเริ่มเข้าฝ้าแล้ว <laughs> อยู่บ้านม่วน เราบ่ได้เฮ็ดคลิปเราก็มาไลฟ์สดเอา <laughs> มาคุยกันแหน่ดู มาคุยกันแหน่ดู ไปอาบน้ำไหมลูกเว้ย
เออเออกำลังไปเอา
เออ อาบน้ำแล้วสิหวีผมให้เด้อ
เออ
ไป ขี่เป็นอยู่บ่จักรยาน
ทีบเป็นทีบก็เลย
หือ ขี่บ่เป็นแต่ถีบซื่อๆเนาะใหม่
ทีบก็ทีบน้อยหนึ่งแล้วก็พ่อทีบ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 แล้วทีบเป็น
น้องนั่ง นั่ง นั่งกวยอูหลาน แม่นนั่นแหละ
อืม
บ่ได้ไลฟ์สดโดนละมื้อนี้มาไลฟ์สดก่อน ที่เพิ่งสระผมมามันก็เลยแบบว่า ฟูๆขนาดเลย หัวบ่แห้ง พ่อใหญ่หาย
พอได้ปอกปอกปอกจะปอกแห้งเด้อ
พ่อใหญ่หายแล้วพ่อใหญ่หายพ่อใหญ่จมมาว่ากระเทย
มันยังขาดมันหรอ
อิหยังขาด
ขอดใส่หัวมันหรอ
<laughs> อิหยังขาด
ถ้าปั๊บอยู่แล้วคนมันขาด
พ่อใหญ่จม พ่อใหญ่จม อิหยังขาดมันว่ามันบ่จัก มุนจ้ะว่ามุนเนาะล่ะเนาะมุนจนว่าเลย ชื่อ
เอาคืนแม่ โอ้ยคืนบนพ่อ
มันทำสีมาสื่อมาให้กูได้เต่าเด้อ
แบบใดฟังมันโลดแหล้ว
แนวดี แนวดีใหม่ดีต่อ
เขาเอิ้นอิหยังอยู่พู้น
เพื่อนเต้า
เอิ้นเต้าบ่
เต้าเต้า ยาวเจ็ดแปดเมตรคนเสือมัน
เต้ายาวเจ็ดแปดเมตร
ซื้อได้มากก็ได้ได้คือคือได้เขาคล้ายเสือเต่า เสือเสือมันขนาดมันเขาก็มีอยู่แต่บางมัน
เขาแยกขายบ่
เขาขายในของทมลายเครื่องมือของเขาขาย
เขาแยกขายบ่ มันต้องซื้อเครื่องมือช่าง
เต่าเขาดีปูนดีตีนใส่เขาดี นี่ดอก
สั่งมันโลดแหล้ว มันสิรู้จักซื้อบ่
ก่อนนี่คือ นี่ก่อสร้างเนี่ยดีดมาดีดปูนเขาแก่ดีดปูนแป๊บไม่ของนั่น ก่อสร้างเขาเฮ็ดจัก
ที่แบตอ่อน มันต้องสั่ง สั่งซื้อเครื่อง ข้อยเห็นเขาเจ้าถือเป็นกระเป๋าเครื่องช่าง มีครบเบิด แต่จักมีหยังแหน่
ใช่แต่ว่าซ้ำว่าสาวว่าลายแบบสายที่ลาย
เออ
เลยก็ขอนก็ตลับเม็ดโดดสร้าง พวกกับลูกกบพวกสั่งยิงเขาผมยังมีครบสุด
จักแหล้ว เราบ่ได้เป็นช่างเราก็บ่จักเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้เป็น อันหยัง อ่านบ่ทัน <laughs> มัวแต่คุยกับอีพ่อ อื มาเลยผักชี
ไปละ
เราบ่ได้ไปไสมื้อนี้อยู่เรือน อยู่เรือน กล้วยหลานน้อยต๊องแลงต๊องแลง ไปแม่แม่บอกไปอาบน้ำมา
อาบมาเด้
อืม เข้ามาเป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตัวเล็กนอนแต่เช้าเลย นอนแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยๆกว่าหมู่พู้นนอนในอู่ ตัวน้อยๆ
แต่เขาจะมาก็ไปหันเฮ็ดกินเบิด
เราว่าสิไปหน้าป่าอยู่เด้อมื้อนี้สิไปจักโมง
ทารถแล้ว
ถามมา
ปลานั่นน่ะหอย
อื้อมื้อเช้าข้อยไปล้างหัวอยู่พายก็ หอยอันนั้นปลาตัวบักใหญ่มันหลายโตเดะ
ไป
มันจวกๆอยู่ในหั้นแหละแคมพายมันน้ำมันบกเนาะ พายหน้าบ้านเดะไปล้างหัวมื้อเช้านี้ ปลาข่อตัวเท่าสองสามนิ้วนี่นะ
ไม่เวลาพอแล้วนะ
ถ้ามีแหหั้นได้บ่จักแล้วมันโดดดงๆๆๆ ตัวเท่าสามนิ้วสองนิ้วนี่ มันอยู่ในแคมยามมื้อเช้าเนาะมันบ่ได้ออก สภาพทรงผม
มาปอบ่ผล หากินก็บ่ไปไสหาแต่ได้หัน
อีมุกว่าเขาเจ้าเอาหอยไปขายวันศุกร์อีมุกว่าเขาเจ้าไปงมพายเราบ่จัก
โอ้
<laughs> จื่อฮอดหน่วยยายมุกก็ว่า <laughs>
ที่นี่มันใช้หอยเนาะ
โอ้ย อีมุกว่าจื่อฮอดหน่วย จักแล้วอะ
มีสู้จะลุกขึ้นเลยมีสู้
แม่นแล้ว
อืม
เลยสู้
เห็นกูยางลุกขึ้นให้ยายคำชายยางเลาะเบียนทาง
ฝั่งไทยอากาศร้อนมากครับ
อืม
อยู่นี่หนาวเด้อ
เมียมเยเละนางเชย
<laughs> อยู่นี่หนาวลมลมแรงตลอดเลย แต่ว่าช่วงนี้แดดออกมันก็สิบ่หนาวปานใด ตอนตอนแลงหนาว ตอนแลงกับตอนเช้า
ตู้ขาย
เราก็ว่าสิไปหางมหอยขายอยู่ดอก
เลิกเลยบ่ล่ะ
ไปบ่มุกงมหอยขายเรา <laughs> บ่มีเงิน
ผมรอยขาย
<laughs> งมหอยขายไปบ่ไหม <laughs> บ่มีเงินใช้เด้อมาอยู่บ้านเทิงแล้วเนาะ เงินเบิดแล้วเดะบัดนี้ ไปหาแนวขาย
มันลายปานนั้นบ่มัน
หัวยุ่ง ลมมันพัดตลอด
ขายนักแล้วได้ไหม
อืม ให้ต้นเอาละ
โลกสวย มาเปิด วันนี้มาเปิด
ไปส่องแล้วจะพายเขาคนฉีดยามาแล้วหอรถ
ไลฟ์สด อยู่ไส
ขายฮะ
ถ้าเราไปเราจอบไปนี่ไปเห็นเขาเจ้าเขาเจ้าสิว่าแนวใดเนาะ
อ๋อเขาเห็น
ขอแหน่เด้อบ่
รักท้อเลยเด้อผมว่าแล้วผมว่า
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เลยขอบ่ค่อยขอแล้วไปแต่สะเขามันไปเลยไปบุญทำเพศมาแล้ว
เขาบ่คิดบ่ว่าเราสิออกมื้อหน้า
โอ้
เราก็ได้ออกมื้อหน้าคือว่าเนาะเวลาเขาเบิ่งเขาก็รู้เนาะรู้ว่าเราออกหรือบ่ออก <laughs> อยู่บ้านจะทำเสียงมาลัยไฟ
มันเป็นไปได้บ่ได้คุณเงินบ่
ตัวใด
อันนี้ซื้อนี่ฮะ
ฮ้วยก็ได้แต่ว่า ได้ก็ต้องหาแหละเนาะไผสิหาได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นั่งอยู่ซื่อมันสิได้บ่มีดอกมีแต่ใช้อย่างเดียว เพื่อนที่ฝั่งไทยคิดถึงแย่แล้ว
ว่ามันมีรสชาติ
คิดถึงเหมือนกันจ้าสวัสดีค่ะ
เนี่ยแพง
มาพัก
เข้มข้นกว่าเก่าเผ็ดเข้มข้นกว่าเก่าบ่ต้องเผ็ดเกลือ
มาพักมาพักยาวขนาดเลย เดี๋ยวสิประหยัดแรงๆโลดสิบ่ซื้อหยัง ไปบัดนี้สิตั้งใจเก็บเงินเพราะว่ามาบ้านเรามันใช้เงินหลาย
รับไรก็เบิ่งหมดแล้วใส่ใจเบิ่งหมดแล้ว
เงินพันหนึ่งแป๊บเดียวเนาะปลิวแว่งปลิวแว่ง
ที่ทางสองพันไปเบิ่งหมดแล้ว
โอ้ยแพงย้านนะอยู่บ้านบ่ไหวเลย
มาโผล่เนาะ
เงินเฟ้อขนาดเลย
ไปไปไป
พันบาทไทยได้ห้าแสนลาวพู้น ไหน ไหน ไหนอะไรคะ
บาทแต่หาแสนโอ้โหสองวันเสร็จ
มือเดียวดิ
เพื่อนทำงานคิดถึง
ขันเสือค่ะมือเดียว
มาอยู่ลาวเงินเฟ้อขนาด หัวหยอง หัวหยองขนาด หาเงินบ่ทันเลย เงินเฟ้อเฟ้อ
ไงบ่มาไม่ว่าบ่มีใช่ไหมเอายันตกหัว
ถูกรางวัลที่หนึ่งแหน่เนาะ ถ้ารางวัลที่หนึ่งสิมาอยู่บ้านเลยอยู่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขึ้นสองเท่าเลยนะคะ แม่น เงินเฟ้อขนาด ร้อยหนึ่ง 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 ห้าหมื่นลาวเนาะ เนาะมึงเนาะ ร้อยบาทไทยห้าหมื่นลาว เนาะ แม่นบ่ห้าสิบพัน
ฮะ
แฮะ ร้อยบาทหนึ่ง ร้อยบาทไทยห้าหมื่นลาว
ฮะ หาที่ปฏิ
ก็ห้าสิบพันก็ห้าหมื่นลาว
ร้อยบาทก็หา หมื่นแท้
พันหนึ่ง พันหนึ่งนี่ได้ห้าแสนลาว เงินเฟ้อ แต่ว่าปริมาณของใช้หั้นแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังเท่าเก่า บ่แพง เอ๊ย แพงขึ้น
หลานมาเมืองลาวเด้อ
ฮะ
ไปอยากได้เงินล้านได้ไว้หามาหาเงินเมืองลาว
<laughs>
เงินล้านบาท
ล้านหนึ่ง
ข้าวเดียวหากันว่า
ล้านหนึ่งเท่าใดหมก จักพัน
ใช่เขาก็เลยช่างพันเลย
ต้องรีบกลับมาทำงานที่ไทยนะครับ
พันบาทล้านหนึ่ง
<laughs> หาเงินบ่ทันแล้วอยู่ลาวนี่ สองพันบาทบ่
อืม
สองพันบาทล้านหนึ่ง เป็นเงินลาวล้านล้านหนึ่ง
พันหนึ่งก็หาแสน
เป็นตาย้านมาอยู่บ้าน เงินเฟ้อเฟ้อ
พันหนึ่งหาแสน
<laughs> หัวฟู เงินเฟ้อแรงอีหลี อยู่ไทยร้อยหนึ่งเข้าเซเว่นอิ่มท้องญ้อน อยู่ลาวเรามาร้อย ร้อยบาทหนึ่งนี่บ่ได้หยัง ของแพงขนาด นั่งแล้วก็นอน บ่ได้ไปหาหยังอีก บ่มีแนว
ร้อยหนึ่ง เอาพอใหญ่ก่อน
นั่งเล่น ผมแห้งแล้ว เน็ตก็เปลืองเปลืองมาอยู่บ้าน หนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นกีบเนาะ บ้านเราเอิ้นว่า หนึ่งหมื่นกีบได้สามวัน สามวันก็บ่ถึงสามวัน เข้า YouTube เบิ่งหลายแฮ่งเบิด เบิดหลาย มื้อครึ่งก็เบิดแหละ ก็เลยบ่อยากเฮ็ดหยังมาอยู่บ้าน <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้ว่าง มื้อนี้ว่างมาคุย ถ้ามันตัดไปแม่นเน็ตเบิด ถ้ามันตัดไปแม่นเน็ตเบิดเด้อ เพราะว่าเน็ตเพิ่งสมัครมาเมื่อวาน
นี่ให้เบิ่งซื่อๆแล้วมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
ว่ามันเป็นจั่งใดมันรู้จั่งใด
มันโพดอีหลีบ้านเราน่ะ
มันเป็นจั่งใดมันเฮ็ดจั่งใดมันแม่นเว้าเอาอยู่บ่เงินเจ็ดเงินซาว
ตัวใด มันเป็นนำรัฐบาลเดะ บ่ได้เป็นนำเราเนาะ เขาคุมเงินบ่ได้ เงินมันเลยเฟ้อ ถ้าเขาคุมได้มันก็บ่เฟ้อเนาะหมก ปกติร้อยละซาวห้าพันกีบ ขึ้นจนร้อยละห้าสิบพัน สิเฮ็ดจั่งใดซะ เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อไฟมันหายาก
เงินเฟ้องานทำผัดบ่มี
เดี๋ยวนี้
<laughs> มีแต่กินกับจ่าย งานเฮ็ดบ่มี มีก็ถูก เท่าใดเดือนหนึ่งเขาขึ้นเฮ็ดอยู่เวียงเท่าใดซะพ้อ
เดือนละล้านสองล้าน
เดือนสองล้านถึงบ่
ประมาณนั้นแหละ ล้านปลายเนาะล้านเจ็ดล้านแปดเนาะ
สองล้าน บางทีก็ล้านสามล้านสี่ซ้ำบ่จัก เขาเฮ็ดอยู่เตานี่เฮ็ดได้เดือนเท่าใดซะ อีนัดไปเฮ็ดนี่นะหมก ถึงบ่สองล้าน
วันหนึ่ง หกสิบพัน ล้านแปด
อี อีนัดไปเฮ็ดนี่ได้
เจ็ดล้านแปด
หกสิบพัน
ล้านปลายเดือนหนึ่ง
เราไปเฮ็ดสิได้อยู่บ่เงินใช้นี่ คงเฟ้ออีกนานครับ แม่น เฟ้อหลาย หาเงินจนบ่ทันใช้แล้วนี่ <laughs> รายจ่ายหลายกว่ารายเก็บ รายจ่ายหลายกว่ารายรับเขาเอิ้นว่า ค่าไฟก็แพง แพงทุกอย่างบ้านเรานี่ ยกเว้นค่าแรงเนาะ ค่าแรงถูก ผม ลมมัน ลมพัด
ที่ชมที่ไหนทำงานเฮ็ดงานอยู่ดูไหนเลย
ไผ
ต้องที่ที่ชม
เลามาแล้วบ่
มาเขาจะไปโข
เลาบ่ได้เฮ็ดงานเลาไปเที่ยวซื่อ
ลูกไทย
ไผเอาให้ลูกให้เลา
เอ้ยบอกมา เจ้าให้บอกเพื่อนเลยเนาะเขาจะ
อืม คืออยากไปอยู่นำอีแหม่มเลย ลมแรงลมพัดหัวฟูเลย แต่ว่าเลาเฮ็ดงานหยังบ่จัก เห็นอยู่ช่วงหนึ่งเลาลงเฟซกับอีแหม่มแต่ว่าบ่เห็นเลยหายเลย เปลี่ยนเฟซดู๋หลาย ตามบ่ทัน สบายดีเด้อคนเข้ามาใหม่ มีคนเบิ่งเสย
ถามว่าตัวยำมือแดงเหรอแล้วกู
ทิพย์แม่ไหนพ่อใหญ่มึงแม่
อืม
<laughs> ร้านกับร้านขี้ดื้อ
งานหมดแล้วแต่พูดแต่มันโจ้ไม่ถึงให้หมอ
หมกตะปูไว้ใส่หมก
นี่เพิ่น
อยู่เทิง
เห็นงานของเราเอาแต่พูดไม่ไหวมันก็พักเลย
บ่ว่าจังใด ว่าว่าย้านหมู่พวกมาเขากำไปหาห้ามได้เขาเห็นเขาก็ไปตอกรถตอกเรือเขาก็เมียนไว้
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่แจ้เทิงหั่น
อยู่เปิงบ่
เห็นเขาอยากตอกนั่นตอกนี่ที่ได้ตัวซื้อมาก็ดิ
ไปเอาไปไปเอามาให้เรา
ยามสิไปห่วยของฟรีไผก็จับตอกอยากอึหะเด้
แม่จะบายบางก่อน
เขาก็บ่ลุ่มละลามปานนั้นดอก
ว่า มีบ่ของมึงตอกตึมตำตึมตำเขาก็มาเจ้าอย่าไปเที่ยวได้นี่
แม่บายเบิ่งก่อน
เขาสิขึ้นมื้อนี้บ่
พ่อว่าสัน
คุณนี่นะ
พ่อว่า
โอ้ยมันมีลายลกออกลกออกลายทั้งนี้
เราสิเสียนโต
ทำไมเราไปเถอะ ต้องกองแหละติดกัน
อยู่บ่อนใด
ชอบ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 กูห้าแต่กูหนอกกู
นี่ ไม่เจ
ตะปูน้อยเราเราสิใส่เต้าเราค่ะ
ลกออกลายให้ดีมันคัก
สวัสดีนะคะ
พ่อมาแล้ว
ลายแบบ
มาลกให้กูนี่ไหม
เอามันเป็น
สบายดีสบายด
เอาตอนใหญ่ตีอนใหญ่
ได้ไลฟ์สดตอนแลง
ตอนใหญ่แต่มันสัน
เป็นหยังเขาดาบ่ไลฟ์สดตอนแลงตอนแลงแบบ
สันเรียกเรียกสัน
อันนี้มันโหลดนี้มันโหลด
ตอนแลงมันมันบ่สว่างมันเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าหลอดยาวเนาะแต่ว่า
เอาบ่ได้ มันอย่างนี้แม่ก็เชี่ยวอันนี้
หาบ่อนตั้งกล้องบ่เห็น <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไส
ตอนไหนนะ
แม่เลยเป็น
ก็เลยไลฟ์ไลฟ์มื้อนี้เนาะ
เชี่ยว
แล้วแต่อารมณ์ <laughs>
เรียน ยักษ์ไปเนี่ยเขา
บ่แม่นแล้วแต่ยามป่วง ป่วงยามใดก็ไลฟ์ยามนั้น อย่าถือสาเจ้าของ เจ้าของช่องป่วง มื้อนี้บ่ได้ไปไส ว่าสิออกมื้อหน้าก็ ท่ารถ รถบ่มาจักเทื่อก็เลยมาไลฟ์สด ตอนนี้ก็ทำงานไงครับ ทำงานทำงานก็เบิ่งไลฟ์ไปนำ <laughs> ตอนนี้จักจักโมงแล้วตอนนี้ อืม สิบโมงครึ่ง สิบโมงยี่สิบหก ข้อยบ่ได้เฮ็ดงาน ข้อยอยู่เรือน มาเป็นเดือน มาสิเป็นเดือนแล้วเนาะ จะบ่มีเงินใช้แล้วมาอยู่บ้านหลาย เงินเงินมันแพงหลาย มันเฟ้อ บ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่สิไปทำงาน ก็บัตรก็บ่ทันออก ก็เลยนั่งท่านอนท่า ผู้เฮ็ดงานก็ตั้งใจทำงาน วันนี้น้องบ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านล้าๆเนาะ ก็คือ อยากมาไลฟ์สดก็เลยมาไลฟ์ บ่ได้เฮ็ดงาน จิก <laughs> มื้อใดบ่ กลับอยู่กลับอยู่ แต่ว่าท่าวีซา ตอนแรกว่าวีซาสิออกวันที่สิบเจ็ด แต่เดี๋ยวนี้เอ่อเพิ่นเลื่อนเป็นวัน วันที่ยี่สิบสอง เพิ่นว่าวีซาออกวันที่ยี่สิบสอง แต่บ่รู้ว่าสิตรงหรือบ่เนาะ ท่าฟังเบิ่ง เดี๋ยวถ้าได้ได้ข้ามไปฝั่งนั้นนะสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อ <laughs> แต่ตอนนี้บ่ได้ไปไส อยู่เรือนเนาะ ก็เลยมาแบบว่าไลฟ์มาไลฟ์สด เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้ว ย้านแบบว่า พี่ๆ เอฟ ซี ถิ้มนะ อย่าฟ้าวถิ้มกันเด้อ อย่าฟ้าวถิ้มกันเด้อ
มันมันเอาใจไงบ่ได้
เพิ่นบอกวีซาสิออกวันที่ยี่สิบสองแล้วก็รออีกเอ่อ คล้ายๆวัน รออีกตัวหนึ่งค่ะประมาณว่าวันที่อีกอีกเจ็ดมื้อนะ คนเดียวละมั้งที่คุยตอนนี้ เออ สงสัยบ่บ่บ่มีคนเดียวนะ ไผว่างก็มาคุยกันได้เนาะ แอ
โอ้ยส่งไม้มาให้กัน
แบตสิเบิดแล้ว
ที่เห็นส่งลงก็คือได้
แต่เดี๋ยวไปเอา
ไปเอามา โอ้ส่งตัวนี้อ่ะ
เซ่ โอ้ย
เด้ตัวนี้
เขาส่งมาพอส่ง
เอางามเว้ย <laughs> ได้ส่งงามมาแต่ไสเว้ย ซักบ่ซักอยู่บ่ผ้า ซักเลย ซับมือว่าเละได้อหั่นเนาะ ผ้าแพรข้อยเอาไปขึ้นไว้บ่อนเก่าเด้อ
ใส่สุดๆ
หือเอาไปตากให้แม่เก่าเด้อ คิดสมัยหวัดดีจ้า แต่ไม่ต้องลงคลิปก็ได้ <laughs> ก็ว่าซั่นล่ะลงอยู่แต่บ่ได้ลงบ่อยเนาะ อ่า หลายมื้อลงเทื่อหนึ่ง มันก็ถือว่าแพงบ่ บ่แพง แต่ว่าแบบว่า สมัคร อ่า หนึ่งหมื่นกีบหั้นจะได้อยู่ เพิ่นบอกในหน้าตาเพิ่นได้สามมื้อเนาะ แต่ที่จริงบ่ถึง บ่ถึงสามมื้อนะ น้องเคยแบบว่าน้องเล่นเฟซ อ่า เฟซ LINE TikTok เนาะ แล้วก็เป็น YouTube แต่ว่าลงคลิปมันสิช้าหน่อยหนึ่ง น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเนาะ แต่ว่าไลฟ์สดแบบนี้ได้อยู่มั้ง
มาเลยมาเลย
พู้นเนาะ ทางนั้นก็ได้นอนอาละ แล้วถ้า ถ้าไปเที่ยวสิลงอยู่ พ่อใหญ่เลาเฮ็ด เพราะเลาเฮ็ดเรือนครัวเนาะ เลาเฮ็ดเองนะ เพิ่นสิยกเสา เพิ่นสิเฮ็ดเสาแปดเหลี่ยมนะ <laughs> โอเคเนาะ มื้อนี้เนาะ คุยกันพอส่ำนี้แล้วเนาะ เพราะว่าน้อง เดี๋ยวน้องสิไป อ่า ไปนาป่าก่อนเนาะ รถมาแล้ว สิไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง จะไปรีวิวให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อ แล้ววันนี้โอเคก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเราคุยกันใหม่เนาะจ้า ลาไปก่อน เอ๊ย สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย